ครับ สวัสดีน้องๆปีหนึ่งทุกคนด้วยนะครับ ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันหมดใจทั้งหัวใจ แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเออ เออ เออ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ขอบคุณป้ายไฟด้วยนะครับ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ฉันยอมสองใจเพราะรัก เธอ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือจากน้องๆนะฮะก็ ขออนุญาตแนะนำตัวอีกสักครั้งนะครับผมอันนี้พี่ชื่อพี่โตโต้ธนเดชนะครับเป็นศิลปินนักแสดงจากทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับแล้วก็เป็นศิษย์เก่าของสวนสุนันทาด้วยนะครับวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเจอน้องๆนะฮะก็ขอต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาของเรานะฮะ ให้น้องๆรู้ไว้ว่า พี่ๆแต่ละคนหน้าตาดียังไงน้องๆทุกคนก็หน้าตาดีเช่นเดียวกันนะฮะ น่ารักทุกคนเลยขอบคุณมากๆนะครับผมวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเจอกันก็ขออนุญาตฝากผลงานกันก่อนเลยสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็พี่มีซิงเกิลแรกนะครับของพี่ที่พี่หนึ่งจักรวาลนะครับเป็นคนแต่งไว้ให้นะครับชื่อเพลงคนที่ฉันเฝ้ารอนะครับก็สามารถเข้าไปฟังได้ทางช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ยังมีผลงานละครนะครับละครเรื่องซิ่นลายโซ่นะครับซึ่งกำลังถ่ายทำอยู่น่าจะ on air ในช่วงพฤศจิกายนนี้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับยังไงก็ฝากน้องๆติดตามผลงานแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายรายการนะครับให้ติดตามกันแล้วก็ยังมีภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องนะครับ Ghost New ผีหาคนเฮนะครับเชื่อว่าน่าจะได้เข้าโรงภาพยนตร์ในช่วงปลายปีเหมือนกันฝากติดตามทุกๆผลงานของพี่ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ ขอบคุณมากครับน่ารักมากเลย น่ารักมาก ดีใจจริงๆนะเพราะว่าพี่จบไปสี่ปีได้แล้ว ก็ค่อนข้างจะแก่ไปบ้างสักนิดนึงแล้วล่ะ <laughs> วันนี้ก็ได้มาพบน้องใหม่ทุกคนอะไรนะฮะ ไม่แก่จริงเหรอ พี่ยังเป็นปีหนึ่งได้อยู่ไหม ใบสมัครอยู่ตรงไหนครับเนี่ย เดี๋ยวกลับไปเรียนอีกรอบหนึ่ง วันนี้นะฮะยังมีอีกหลายเพลงนะฮะหลายเพลงที่ว่าคืออีกสองเพลงนะเอามาฝากนะครับเมื่อกี้ก็เป็นเพลงสองใจที่พี่ cover ไว้นะฮะในช่อง YouTube ของทางช่องวันนะครับตอนนี้ก็ประมาณสี่ล้านกว่าวิวฝากน้องๆเข้าไปชมได้นะครับแล้วก็ยังมีเพลงเร็วๆมาฝากกันอีกนะฮะเผื่อว่าน้องๆจะง่วงกันแล้วนะฮะ ไหนขอเสียงคนอยากสนุกวันนี้หน่อยได้ไหมฮะ บางคนบอกว่าอยากสนุกนะกรี๊ดคอจะแตกเลยแต่หน้าง่วงไม่ไหวแล้ว <laughs> พี่เข้าใจครับพี่เข้าใจนะฮะก็เลยเอาเพลงสนุกสนุกเพลงที่ทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับผมไม่รู้ว่ามีใครอยากจะลุกขึ้นเต้นบ้างหรือเปล่าไม่รู้เนาะ สามารถลุกขึ้นเต้นได้นะฮะส่งเสียงกรี๊ดเต้นอยู่กับที่ก็ได้นะฮะเพลงต่อไปนี้นะคือเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรครับผมขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ ลุกขึ้นเต้นได้นะฮะอย่าให้พี่เหงาอยู่คนเดียวนะฮะ น้องๆที่ถ่ายไว้สามารถแท็ก ไอ จี พี่ได้นะครับโตโต้ธนเดชนะฮะ T O T O T H A N A D E C H ครับผม มีไฟด้วยเหรอลุกขึ้นเต้นได้เลยนะฮะ <laughs> แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนจริตมากไปก็มันไม่ดีสุดยอด เฮ้เฮ้อะก็เลยเก๊กฟอร์มทำเป็นเอาเขาจะเป็นมาดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางเราเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา อ่ะเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจอย่ายอมอย่ายอมลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้อยู่ใกล้อาจารย์ก็เต้นได้นะ ใจคงขาดวิวกลัวเธอโดนซิ้วเพราะมีมือดีโฉบไป รักแรกของฉันไม่รู้ไม่อีกเมื่อไรเอาใจแลกใจนี่ไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะดีหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้เสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมครับแล้ว เป็นปีหนึ่งเราแรงเยอะอยู่นะลุกขึ้นเต้นได้อย่าไปอายเพื่อน นู่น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  เฮ้อันนี้คือท่าอะไรเอ่ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันน่ะกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เอาท่อนสุดท้าย เบอร์โทรอื่นอาจจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าท่อนสุดท้ายร้องด้วยกันดังๆได้ไหมฮะ อ่ะฉันน่ะกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจมาลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ด้านหลังก็ลุกขึ้นเต้นได้นะครับ ชื่อ ขอบคุณครับ ชอบไหมครับ ชอบเพลงหรือชอบพี่ครับ ค่อยโลกหน่อยตอบชอบเพลงนี้อายเลยนะ ขอบคุณมากครับน่ารักทุกคนเลยแต่ด้านหลังนะฮะสามารถร่วมสนุกได้นะครับผมด้านหลังอาจจะอยู่ไกลนะไหนขอเสียงด้านหลังดังๆหน่อยได้ไหมครับ น่ารักมากอยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาตัวอยู่นู่นแต่ใจอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้เลยก็ได้ อยากฟังอีกไหมครับ ถ้างั้นวันนี้เราจะฟังเพลงอย่างเดียวเลยเราจะไม่มีอะไรอีกแล้วนะฮะ เราเล่นนะครับอาจารย์ <laughs> ไปสนุกกันอีกสักเพลงดีไหมครับผม เสียงเบามากเลย อยากฟังอีกไหมครับขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมเอ่ย ท่านไปฟังกันเลยกับเพลงสามสิบยังแจ๋วครับ ส่งท้ายวันนี้ เฮ้เฮ้ เพลงเมื่อกี้ใครยังไม่ลุกขึ้นเต้นลุกได้เลยสุดยอด ขอคนมั่นใจหน่อยเลย เพื่อนๆช่วยกันส่องไฟให้เพื่อนได้นะฮะ สุดยอ เอาเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ สุดยอดมากน้องคนนั้น เฮ้ยเฮ้ย ระวังเก้าอี้ล้มด้วยนะ เอาเสียงมาหน่อยแล้วเสียงแล้ว พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย ยังแต่ยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจากขาวดังขโมย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าจีโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอนสามสิบ โอ้แม่แก้มสองหยิบสามสิบอ่ะดูสิอย่างสวย สุดยอด เฮ้เฮ้ ให้มันได้อย่างนี้ฮึฮึ หันหน้าไปหาเพื่อนๆเต้นให้เพื่อนดูไปเลย เชื่อ ฮึฮึฮึ เชื่อเฮ้ เรียนเชิญด้านหลังนะฮะออกมาเต้นได้เลย เฮ้เฮ้ อย่ายอมครับอย่ายอม เชื่อ เฮ้ ขออนุญาตนะครับ อย่าลืมไปฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยนะ โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบก็ยังเจ้า เจ้าจะจนหน้าจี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 เอาแม่มะพร้าวเนื้อตัดน้องเอ๋ยมาใหม่เอาเมื่อตอนสามสิบ โทแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย สี่สิบดูสิยังสวย ห้าสิบดูสิยังสวยสามสิบดูสิ ดูสิยังสวยขอบคุณครับ จับมือได้แต่อย่าลูดกำไลพี่ออกไปนะหนู ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากเลยขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังๆให้กับเพื่อนด้านหน้านี้หน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมไปฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะ พี่อาจจะติดเชื้อมาก็ได้นะ <laughs> หยอกเล่นนะครับ หยอกเล่นเรา เอ ที เค กันแล้วเนาะ เอาอีกเลยเหรอ เดี๋ยวมันจะรบกวนเวลาอาจารย์ท่านอื่นนะสิ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณน้องๆนะครับผม สำหรับใครที่อยากฝากผลงานอีกสักครั้งนะครับ มีทั้งเพลงละครแล้วก็ภาพยนตร์นะครับ ฝากติดตามแล้วก็ ไอ จี ของพี่ด้วยนะครับ โตโต้ธนเดชนะครับ T O T O T H A N A D E C H อะไรนะฮะ จริงหรือเปล่า ชื่ออะไร เดี๋ยวจะไปดู ขอบคุณมากครับ มีติดตามนานแล้วด้วยเหรอ <laughs> ขอบคุณน้องๆทุกคนจริงๆ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณไปถึงอาจารย์แล้วก็บุคลากรทางการศึกษาทุกๆท่านนะครับ เพลง สามสิบ ยังแจ๋วเมื่อสักครู่นี้ก็เหมาะกับวันนี้มากๆนะครับ เพราะว่า บุคลากรทางมหาวิทยาลัยเนี่ยยังมี สามสิบ ยังแจ๋วอีกหลายท่านเลยนะครับ รวมถึงคณะผู้บริหารต่อจากนี้ที่น้องๆจะได้พบกันนะครับ โดยเฉพาะรองศาสตราจารย์ดรชุติการศรีวิบูลย์หรือว่าอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาของเรานั่นเองนะครับ ไม่เสียเวลาดีกว่านะฮะ ขอให้น้องๆนะครับไปรับชม วี ที อาร์ จากคณะผู้บริหาร ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ